ฟังจากปากนุ่น หลังถูกตั้งกระทู้ถามเกาเหลายุ้ย จีรนันท์หรือ ถึงไม่ถ่ายรูปร่วมเฟรมกัน ต่างคนต่างไปร่วมแสดงความยินดีกับคู่รักเคลลี่ ธนภัทร และภรรยาสาวรุ่นน้อง นายชนุตตา ในงานฉลองวิวาห์สุดหวานฉ่ำ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่แล้วสองสาวอย่างนุ่น วรนุช และยุ้ย จีรนันท์ ดันถูกจับสังเกตเห็นว่าในงานนั้นทั้งนุ่นและยุ้ย ต่างก็ถ่ายภาพร่วมเฟรมกับใครอีกหลายๆคน แต่กลับไม่มีภาพคู่ร่วมเฟรมกันออกมาแม้แต่ภาพเดียว เป็นเหตุให้ถูกตั้งกระทู้ถามในพันทิปว่าไม่สนิทกันหรืออย่างไร ทั้งๆที่แจ้งเกิดเป็นนางเอกช่องเจ็ดร่วมรุ่นกันมาก่อนแท้ๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้สาวนุ่นอธิบายว่าไม่มีอะไรกันเลย คือกับยุ้ยเคยเป็นนางเอกร่วมช่องกัน สมัยเซ็นสัญญาอยู่ช่องเจ็ด แต่ก็ไม่เคยร่วมงานกันในละคร แค่เจอกันตามงาน เจอในช่อง หรือตามอีเวนต์บ้าง คือโดยปกติก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสเจอกัน แต่ว่าไม่มีอะไรที่มันทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันลบ ไม่มีเลยค่ะ เราก็ชื่นชมผลงานเขา และวันนั้นนุ่นก็อยู่แบบแป๊บๆ ไม่ได้อยู่แบบช่วง อาฟเตอร์ปาร์ตี้ ด้วย เคลียร์นะจ๊ะขาเมาส์ทั้งหลาย สำหรับวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม